ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้เข้ารับชมทางช่องฟูเฟื่องนำโชคครับสวัสดีครับสุขุสุขน มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม ทางทีมงานปูนาคได้มีโอกาสมาทำพิธีบวงสรวง อ่า เบิกเลิกวางวางศิลาฤกษ์อ่าอุโบสถนะครับกลางน้ำนี่ครับอยู่ทั้งนี้ครับพี่น้อง โอ้โหมองสิวางศิลาฤกษ์ครับ อ่าอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอ เขมราฐ นี่ครับเป็นโต๊ะพิธีนะครับเนาะ โดยทีมงาน อ่าพราหมณ์ของปู่นาคมหาลาภ กามือนี้ครับพี่น้อง เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับเนาะก็ใกล้จ่อมองเข้ามาแล้วครับ เอ่อมาเบิ่งว่าปู่นาคเฮาสิมีแนวทางหรือเลขหางประทัดนั่นสิได้ตัวใดฝากพี่ฝากน้องเฮา
ผมเดี๋ยวน่าจะฝากเลย
ครับสวัสดีครับ โอ้ข้างโรงบ้านเฮาเนาะบ้านนี้ยังก็พอนี่
บ้านคำกลาง
บ้านคำกลาง
แมน
ตำบลนะครับ
ตำบลสารพีอำเภอโพไซครับจังหวัดอุบล
ตำบลสารพี ครับผมกกราบขอบพระคุณคณะกรรมการเฮาสุขุสุคนเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่ ให้ที่ไว้วางใจให้ทีมงานของปู่นาคมหาลาภมาทำการ ทำพิธีบายศรี
ครับว่างศิลาฤกษ์
มื้อนี้เป็นมื้อดีเบิดมื้อครับมื้อนี้
ดีดีครับดีดี
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งแนวทางของเลขหางประทัดถ้าเบิ่งแนวทางของปู่นาคเสพีให้น้องเฮาโตใด ก็กราบขอบบุญขอบคุณบอกบ้านเฮาอีกแน่กับบ้านบ้านยังก็พอ
บ้านคำกลางครับตำบลสารพีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลครับ
บ้านคำกลาง ตำบลสารพี จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุขูสุคน
มือนี้เป็นมือเลิก ครับ เลิกงามวันดีนะครับมือนี้
เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเฮา
ห่วย
ครับครับย่างเข้าไปครับพี่น้องเอาไว้ให้เพิ่นเบิ่งเป็นหลักฐานบ้านเฮาเนาะครับเนาะบ้าน บ้านคำกลางเฮาตำบลสารพี ครับ แนวการรนดนเฮาได้จัดงานครับได้มีการเบิกเลิก วางศิลาฤกษ์อ่า อุโบสถบ่ครับแม่นบ่ครับ อ่าเป็นอุโบสถ อ่าวัดเฮาชื่อวัดหยังกว่าอีพอ
วัดบ้านคำกลางครับผม
โอ้วัดบ้านคำกลางเนาะครับเนาะก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุขูสุคน อ่ามาแล้วครับ
อันนี้ นายก
เอานายก้
โอ ท่านนายกก็มาพอดีครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
นายกกันมาแต่เช้าแต่ก่อนตะเวนขึ้นพุ่น
ครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับรวมถึงท่านนายกครับที่มาให้ อ่าเป็นกำลังแรงใจของลูกบ้านทำพิธีในการเบิกเลิก อ่าวางศิลาฤกษ์ อ่าอุโบสถนะครับเนาะที่บ้านอ่าคำกลางเฮาครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากคุณงามความดีของท่านนายกของคณะกรรมการหมู่บ้านไว้ในเด้อพี่น้องเด้อกราบขอบบุญขอบคุณครับ ครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปทางช่องฟูเฟื่องนำโชคเมื่อนี้สินำแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเด้อครับเด้อสวัสดีครับ